ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะมาอัปเดตอาการ ปวดหัวรุนแรงนะครับ ปวดหัวรุนแรงแล้วก็เจ็บคอ เจ็บโพรงจมูก ปวดเนื้อปวดตัวนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่สี่นะครับ หลังจาก ตรวจทุกมื้อนะครับ ตรวจผล ตรวจแอนติเจนเทสนะครับผม ตรวจทุกมื้อนะครับ มื้อนี้มื้อที่สี่ก็ตรวจเป็นรอบที่ห้าครับ ตรวจโควิดเป็นรอบที่ห้านะครับ ผลปรากฏว่ามื้อนี้ก็ ขึ้นสองขีดนะครับ แต่ว่าก็ ขีดที่สองก็ขึ้นจางๆนะครับบ่ถึงกับชัดมาก นะครับ อาการโดยรวมนะครับมื้อนี้ อาการปวดหัวลดลงนะครับ เจ็บคอลดลงนะครับ เหลืออาการไอนะครับ อาการไอกับอาการเจ็บ เจ็บหน้าอกนะครับผม เหลืออาการไอกับอาการเจ็บหน้าอกนะ ส่วนอาการปวดหัว เจ็บคอเนี่ย ปวดตัวเนี่ยหายหมดแล้วครับ หายไปหลายแล้วครับ เหลือเหลือก็เหลือส่วนหน่อย ตอนนี้ก็เหลือแค่เจ็บ เจ็บหน้าอกนิดนึงพยายามไอนะครับ คอก็ยังเจ็บนิดนึงไอก็ เวลาไอถึงจะเจ็บนะครับ <laughs> ก็ถือว่า เติบหนึ่งครับ ทรมานเติบหนึ่งอยู่ครับ อาการปวดหัวกับอาการเจ็บคอ อาการไอก็มี มาปนนะครับ แต่ว่าบ่ถึงกับหลายปานใด เพราะว่าผมกินยา กินลูกอม ลูกอมแก้เจ็บคอนะครับผม ช่วยบรรเทาได้หลาย ส่วนตรวจไปเมื่อกี้นะครับ ก็ขึ้นสองขีด ขีดที่สองก็ขึ้น บ่ถึงกับเด่นชัดมากนะครับ ก็ ถือว่าเกมแล้วนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าเจ้าของเป็นไข้หวัดใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็ น่าจะเป็นโควิด แล้วนะครับ เพราะว่าอาการทุกอย่างมันคล้ายคลึงกันหมดเลยนะครับผม พวกผม เพราะว่าเสียการปวดหัว ปวดตัว เจ็บคอ นะครับ สามคืนแรกแทบนอนบ่ได้เลยนะครับ เมื่อคืนไข้แน่นะครับ นอนได้ เมื่อคืน เอ้ย เมื่อคืนก็นอนบ่ได้ครับ เมื่อคืนตื่นตั้งแต่ตีสี่นะครับ นอนบ่หลับปวดหัวแห้งนะครับ อาการปวดหัวเพิ่งจะมาหายช่วงเช้านะครับ เพราะว่าผมกินยาไมเกรนซอยนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยผมกินยาไมเกรนไปแล้วก็นอน ตื่นมาช่วงเที่ยงนี่รู้สึกว่าดีขึ้นหลายครับ
ไปติดโควิดมาจาก พอซุเป็นหมกแม็กมันจะเหลือนะ
มื้อนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอาการให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มผมว่าเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าเหลือแต่อาการเจ็บทรวงอกนะครับ ตอนนี้ยามไอมันจะเจ็บเนี่ยครับใต้เต้านมนะครับ เจ็บรู้สึกว่าเจ็บตับอยู่ครับ สงสัยผมจะกินยาหลายหรือเปล่านะก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ